สุดท้ายของวันนี้ครับของผม แพ้ตานี้
เลยบอกเลยบอกเลย
มันใช่ยาวคนเดิมที่กูรู้จัก แต่มันใส่ถุงเท้ายาวนี่มันเก่งว่ะ
เสียดายเด้
กลับมาเป็น
เออ
แล้วฟุตบอลแล้วปีก
ไอ้ด้า
พอพูดแล้วก็ไม่ใส่
อย่าบอกนะว่าเจ้าจะปาดอ่ะ
เนี่ยทำอย่างนี้ก็เกมไปแล้วเนี่ย
สงสารเพื่อนไง
ทำให้เฮียเขาเสีย
กูสงสารเพื่อนไงเพื่อนก็โอ๊ยโอ๊ยทุกวัน
กินข้าว
โอ้ยเรียบร้อย โดนโดนขึ้นทั้งเรียบร้อย เห็นแล้ว กูเห็นแพ้รับบาปแล้วมือนี้
ทำทำผมก็ไปดูรูตะก็
โอ้ หนึ่ง
ทางลัดอีกแล้ว
สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด
พร้อมไหมครับพร้อมไหม
ทำผมก็ไปดูตะก็
เออมันต้องยังสีในแม่เว้ยเล่นกล้องเล่นยังในแม่ เป็นดาราได้ตัว
แล้วนี่ผมเตะได้ลูกแรกไง
พอดียังเมาอยู่ พอดียังเมาอยู่ครับเมื่อกี้โดนนับเมื่อกี้
เอา
แม่งเตะเขาไข่กูเลยว่ะ
เร็วยาว
โอ้เมื่อกี้มึงไม่ชงแบบนี้วะ
มามามา
เต็มไข่ ยอดเลย ไปเรียนดูหากับพ่อแล้ว
สามล้อเหรอพี่
ยาวเร็ว
สามล้อเหรอ
ครับนี่
เอ๊ะทำไมลูกมันโด่งอยู่วะ
เป็นงานเป็นสองชั่วโมงเลย
ได้ โอ้โห
เนี่ยคนเราใจนะใจคอ
แต่มันโด่งไปเรื่อยก่อนโดนแน่
หันไปก็เห็นพี่สวนไปแล้ว
ชนเลย
ขึ้นทั้งล่างเลย ออกออก
ยาว ตัวโยอย่าบอกนะปาดจอดอ่ะ
เกือบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนั้นมันเบาแกนเถอะบอกเอาเมื่อกี้
เดี๋ยวนี้เลือกเยอะนะ
ก็คนมันเก่งไง เห็นไหม
เอ้ย โอ้ยรอดดากไปเลย
รอดจากอีกวันนี้สวยจริง
ฉันไม่พูดกับกล้องด้วย
ชิบหาย
แต้มครับ
เดี๋ยวนี้ท้ายทอดสดตามท้ายได้นี่
อ่ะย้อย
ไม่ได้นับหรอก
โอ้ยจอดกันมันจะ
เป็นยังไง
ตั้งแต่ลูกพี่ตะกร้อสุกไอ้หำสุกเข้าไปตะกร้อ
ตั้งใจหยอด เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหใครเนี่ยเฮ้ย โอ้โห
เตะได้วะ
ช่างต้องยาวไปยกให้ครบแล้ว
ทีเดียวทีเดียว
อยู่กันยาวดีกว่า สบายเลยวันนี้มันยาวแล้วอ่ะ อยู่ยาวเดียวเลยช่วงนี้
เฮ้ย
แล้วสู้ต่อไป
เดียว แพ้ล่างหน่อยเฮ้ย
นะ โอ้ยไม่ดันไม่ดัน โอ้ย
ต่อเข้าใน ได้ ยัดจ่ายเขาคอมเมนต์
ฝากไว้ก่อนนะปูร้าน
โอ้ยไม่เอาเหรอ
ลอยมาแล้ว
ไม่กินอะไรนะ
เฮ้ยปวดอะไร
ไม่กินข้าวนะ ไม่กินข้าวใช่ไหม
ข้าวแบบกูเนี่ย
ข้าวจริงข้าวปลอมว่ะ
ผมอยากรับฟัน
เดี๋ยวต้องแตกยอดข่าวแล้วเมื่อกี้โดนไหมใช่ไหม
ตรงไอ้การแบบทำปั้นสวย
เออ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 ยังเห็นงามเลย แต่ไอปี
ปวดหัว
ยิ้มด้วยกล้องหนึ่งที
คุย
เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเขาไม่ชอบคำหยาบนะเนี่ย เดี๋ยวเอฟ
เชื่อกับผู้ชม
ซีมาไล่ฆ่าเลยนะ
มันเบิ่งสามพันกว่าคน
ใครที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าดูว่าลง ยังไงวะ ที่เข้ามาคอมเมนต์อ่ะ
ได้แต้มแล้วเว้ย
ครับ
เย่เย่เย่
ได้แต้มแล้วเว้ย
เอา
กันกันกันลูก
เกมนั้นแหละ
โอ้โหก็เดินไปเจอ
ซื้อถุงเท้าที่ไหนวะ ไปซื้อด้วยเนี่ย
เกมนั้นข่าวอ่ะ
เก่งที่หมายเลย
ตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลพิการนี่มันได้ดีเยอะเลย
ชาวบ้านขี่ไม่รู้จัก
เล่นยาว
ลองบล็อก
โอ้โหบล็อกดิ
เฮ้ย โอ้ออยไม่ได้ครึ่งเลยนะทุกวันนี้เนี่ย พงไปยิ้มเตะไปยิ้มไปอ่ะคิดดูดิ ไม่เหมือนพี่ออย
เขาเปลี่ยนกันหมดแล้วอ่ะ ครับเลยครับเลย
เฮ้ยพี่การมีโอกาสแล้วนะ
เออ
ต้องทำแล้วต้องทำแล้ว
ใช่เตะสวยๆงามเลย
โอ้โหสิบสี่ห้าใครจะดูเนี่ย
เอาไปดิ
โอ้ย
เอ้ยรับรับให้หน่อยรับให้หน่อยเออ
คนเดียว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 
เฮ้ย โอ้โหเอาโชว์ของแล้วว่ะ เด็กมันจะโชว์แล้วว่ะการ
จบแล้วกู
เอาไหมเอาไหมครบยกไหม
ไม่เหลืออะไรแล้วกู
อ๋อ
ไม่เหลือไม่เหลือ ลองเรียนลองเรียน
กฤษดาไว้กฤษดา
ลองเรียนลองเรียน ลองเรียนลองเรียน